พิธา แกนนำพรรคประชาชนเดินถนนคนเดินขอคะแนนช่วยผู้สมัครนายกอบจ.อุดรธานี ชี้อุดรธานีเป็นเมืองหลวงของฝ่ายประชาธิปไตย ไม่ใช่เมืองหลวงคนเสื้อแดง เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมคณะได้แก่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนนางสาวพรรณิกาวานิชผู้ช่วยหาเสียง นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนายณัฐพงษ์พิพัฒน์ชัยสิริสสอุดรธานีเขตหนึ่งพรรคประชาชนลงพื้นที่ช่วยนายคณิศรคุริรังผู้สมัครนายกอบจ.อุดรธานีหมายเลขหนึ่งพรรคประชาชนหาเสียง โดยเดินขอคะแนนเสียงจากประชาชนที่มาเดินถนนคนเดินหลังจากเปลี่ยนกำหนดการจากครั้งแรกที่จะร่วมงานลอยกระทงมาเดินถนนคนเดินแทนท่ามกลางเสียงกรี๊ดสนั่นจากกลุ่มแฟนคลับผู้สนับสนุนมีทั้งกลุ่มวัยรุ่นมาให้กำลังใจ ขอจับมือและขอถ่ายภาพจำนวนมาก นายพิธากล่าวว่าวันนี้มาหาเสียงมีความมั่นใจ ซึ่งจังหวัดอุดรธานีจะเรียกว่าเป็นเมืองหลวงของคนเสื้อแดงคงไม่ได้แต่เป็นเมืองหลวงของประชาธิปไตยเพราะการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคเพื่อไทยได้คะแนน สามแสน กว่าพรรคผมได้ สองแสน กว่าและพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อยได้คะแนนแสนกว่า เป็นคะแนนของพรรคฝ่ายประชาธิปไตยที่มีความหลากหลายซึ่งคะแนนของทั้งสามพรรครวมกันเป็นคะแนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวอุดรธานีดังนั้นจะเรียกว่าเป็นเมืองหลวงของพรรคใดพรรคหนึ่งคงไม่ถูกต้อง ผมชอบมาอุดรธานีหลายครั้งผมชอบเรื่องอาหารส่วนที่บินมาจากอเมริกาอีกฝั่งว่ากลัวแพ้บอกได้เลยไม่ใช่กลัวแพ้นักการเมืองไม่กลัวแพ้แพ้มาก็เยอะชนะมาก็เยอะแต่หากแพ้ก็ไม่มีปัญหา หลักการทำงานของพรรคประชาชนถ้าชนะก็ทำงานมีแต่เผด็จการเท่านั้นที่กลัวแพ้การเลือกตั้งแต่เชื่อว่าเลือกตั้งอบจ.อุดรธานีครั้งนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงขอฝากพี่คณิศรหมายเลขหนึ่งตัวแทนจากพรรคเชิญชวนให้พี่น้องออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งเยอะๆนายพิธากล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับนายพิธาและแกนนำพรรคประชาชนมีกำหนดร่วมเวทีปราศัยสามเวทีในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน โดยเวทีปราศัยใหญ่เวทีที่หนึ่งตลาดนิยมอำเภอบ้านผือเวลา สิบจุดสามศูนย์ ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.เวทีปราศัยใหญ่ที่สองอำเภอหนองหานเวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.และเวทีปราศัยใหญ่ที่สามหนองประจักษ์อำเภอเมืองอุดรธานีเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.